บลอสกูต้าช็อตต่างจากผลิตภัณฑ์กลูต้าไทโอนทั่วไปในท้องตลาดอย่างไร จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์กลูต้าไทโอนทั่วไปในท้องตลาดนะคะ จะเป็นการเพิ่มกลูต้าไทโอนในร่างกายนะคะ ด้วยส่วนผสมของ L-กลูต้าไทโอนเพียงวิธีเดียวเท่านั้น แต่บลอสกูต้าช็อตนะคะจะเป็นการเพิ่มกลูต้าไทโอนในร่างกายทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันนะคะ อันได้แก่ 1 นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มกลูต้าไทโอนในร่างกายด้วยส่วนผสมของ L-กลูต้าไทโอนค่ะ 2 นะคะ สร้างกลูต้าไทโอนนะคะ ด้วยกรดอะมิโนของกลูต้าไทโอนทั้งหมด 3 ตัวนะคะ จะเป็น L-Cystein L-Glycine และ L-Glutamine 3 ค่ะ เป็นการกระตุ้นการสร้างกลูต้าไทโอนในร่างกาย ด้วยส่วนผสมของสารสกัดทับทิมสเปน ซึ่งมีงานวิจัยว่าสารสกัดทับทิมเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างกลูต้าไทโอนในร่างกายได้ถึง 40% นะคะ สาวๆที่ทานบลอสกูต้าช็อตมั่นใจได้เลยนะคะว่าผิวจะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ